ก็ต้องการให้เกิดความปลอดภัยด้วยซึ่ง จริงๆแล้วมันเหมือนกับ เป็นสัดส่วนผกผัน พบกับ เหตุแบบนี้แต่ก็เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่ ให้คนที่สัญจรเดินทาง
เป็นพิธีครับ
ซึ่งในปี พ.ศ. 2564 ตรงกับวันอาทิตย์ที่
4,000 กว่าคน นี่แค่เศษเสี้ยวของ
96 ครั้ง ผู้บาดเจ็บนะครับ
ก็พยายาม รณรงค์พยายามทำอย่างเต็มที่กันอยู่นะครับความรื่นเริงได้พบปะได้มากราบญาติสนิทมิตรสหายได้มา
ครับเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ
ก็คงต้องฝากทุกภาคส่วนนะครับ
ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงสุพรรณบุรี
คือการตรงไหนที่มีหลุมบ่อคล้ายเบ้าหนมครกเราก็ใช้ยางแอสฟัลต์นะครับแล้วก็ตรงหน้าปั๊มคันเห็ดแถวหน้าศาลากลางแล้วก็จุดที่ 4 ก็เป็นแยกแขวงทางหลวงสุพรรณบุรี 1แขวงทางหลวงสุพรรณบุรี 2เนี่ยจะมีการก่อสร้างถนนค่อนข้างเยอะ กรณีเส้นที่ทางไปสิงห์บุรีเราก็จะมีรถไปตีเส้นใหม่เป็นสี